มาส่งคนเล่น
รถด่วนก็มี นี่อะไรนะ แมงสะดิ้งบ่
เออ สะดิ้ง
ปลานุ่ง มีปลาเผา
สวัสดีครับ
จานุเอาแค่น้ำพริกไอ้นั่นน่ะแหละ พอมั้ง แมงสะดิ้ง แมงสะดุ้ง หอมปลาหมึกว่ะ หอมแดงก็ถูกนะ โล ราคาน่ารัก <laughs> เนี่ย ปลาฝรั่งนะ
กาจะนอนเปียก
ผลไม้ไหม ของหวานก็มีเด้อ ของอ้วน
มาละ 10 บาทเลยจ้า
หมากพลู
อาการนั้นมันจะตัดพัฒนาแพงมา